สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หนูก็จะมาเล่น เลน off ก็คือหนูจะมาเล่นตัวนี้เลย นี่มันชื่อว่าเมิ่งฉี หนูก็จะมารีวิว skin นี้นะ แต่มันมีตัวอื่นด้วย Clash Lane ทุกคน Clash Lane ก็คือ off lane นะ เอออย่าเลิศมันสมอง โอเค skin ใหม่เอียเลนก็จะเข้าไทยเนาะเลิศเออ แต่กูก็ไม่ได้ไปสนใจ skin อะไรขนาดนั้นมาสนใจ skin นี้ HOK ดีกว่า เออ มึง skin เนี้ยแจกฟรีนะไม่อย่าคิดว่ามันต้องเติม อย่างโง่มันแจกฟรีถ้ากูเพิ่งไปจุ่มมามึง เออ ก็คือมันเป็นแบบ อันนี้อ่ะเป็นกิจตลอดกาลนะมึงก็คือ เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังก็คือ มันอาจจะให้ทำอันนี้ใช่ไหม มันจะให้เราอ่ะคืออย่างแรกอ่ะก่อนที่เราจะจุ่มใช่ไหมเราต้องมีการ์ดก่อนแล้วทีเนี้ยพอเรามีการ์ดเสร็จใช่ไหมแล้วก็ต้องไปจุ่มเอาซึ่งโอกาสออกเยอะนะ โอเค ฉันกดแค่สามรอบได้เลยเลิศเออฉันก็ไม่รู้นะว่า skin ระดับอะไร แต่คือมันอยู่ในแบบ ที่จริงอ่ะสามารถไปแลกกันเอาได้นะ ชิ้นส่วน skin แหละเอออีเนี่ยมันอยู่ในชิ้นส่วน skin ใช่เลิศมันอยู่ในชิ้นส่วน skin นะเออ ใช่ มันอยู่ในชิ้นส่วน skin แล้วทีเนี้ยคือถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากจุ่มอ่ะ มึงแบบเป็นคนดวงแบบ ไม่เข้าวัดอ่ะ เออ เป็นยังไงอ่ะ ไม่เข้าวัดอ่ะ เออ ไม่มีบุญวาสนาไม่มีดวงอะไรเลยกดก็เกลือเกลือเกลือมึงก็สามารถการันตีได้เลยนะ แต่มึงต้องเก็บสะสมชิ้นส่วน skin ก่อนเนาะเออ แต่กูก็เก็บแต่มันเก็บง่ายมากนะมึง แต่กูเก็บครบแล้วกูไม่มาซื้ออี skin นี้
To Honor of Kings.
เออ
Enemy minions will arrive in
กูไม่ซื้อ
Party in the front.
กูไปซื้ออันน่ะ อะไรนะ กูไปซื้อ เออ skin อีเตี่ยว ใช่อีเตี่ยว อีเตี่ยวใบไม้อ่ะเออ skin อีเตี่ยวหัวเหลืองอ่ะเข้าใจปะกูก็เล่นไม่เป็นด้วยนะสิแล้วกูเอาเรามารีวิวขึ้นรถเออแล้วอะไรอ่ะ กูก็ไม่รู้นะชนชนกันไปรถยังไงป้าป้ายมันเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน skill หนึ่งเป็นโล่นะทุกคน ก็กดได้ cooldown 2วิต้นเกม ต้นเกมอี skill นี้นะมัน cooldown 2วิแล้วพอ skill 2เนี่ยใช้เสร็จมันก็จะติด passive แต่ตอนนี้กูไปก่อน Passive มันก็เป็น damage อะเออมึงอย่างโง่มึงอยากให้มันเป็นอะไรล่ะพอ passive มัน กดเสร็จแล้วมันอยากให้อีนี่มันบินได้หรอมันไม่มีปีกค่ะเออมันก็บินได้ มันใช้หูบินเนาะมันไม่มีปีกเออเลิศฮะแล้วทำไมฮิวเป็นแบบนี้อ๋อ มันจัดกิจกรรมอะไรวะเฮียโอเคอะเมื่อกี้กูเพิ่งไปอัปเดตเกมมา มันจัดกิจกรรมเฮียอะไรกูอยากรู้ เนี่ยมัน จัดกิจอะไรวะ ใครรู้บ้างมึงใครรู้กับกู ใครก็ได้บอกกูทีมันจัดกิจอะไรกูเป็นผู้เล่นใหม่นะใครเป็นผู้เล่นใหม่เก่า ในโอเคแล้วลบเกมไปแล้วแต่ว่ายังเข้าใจอะไรบาบาอยู่นี่โอเคมันก็มาบอกกูหน่อยนะว่าเขา ให้อัปเดตเกมทำไมเออกูก็งง อ่ะเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันดีกว่ามาสู้กับอีนี่ก่อนเออก็ชนชนชนเข้าไป เลิศเอามันเวล4แล้วนี่ ไม่เป็นไร กูก็ตีตีตีไปเอออีนี่เป็นอีอ้อยนะ ใช่เป็นอีอ้อย เดี๋ยวกูจะบินไปนะ บินไปหาผัวเออเลิศ เมื่อมีคนถามว่า มึงจะบินไปไหนกูก็ตอบบินไปหาผัว เออว้าย นึกว่าเพื่อนมัน แล้วเพื่อนเราเพิ่งเอาสุดโอ้ได้เนี่ยนะ ขึ้นรถ
Has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
แล้วคือ skill หนึ่งกูก็กระเด้งไปไหนก็ว้ายอีแก๊กมา ถอยมาก่อนเนาะเออผนิตลงใส่หัวเลยเลิศเลิศเลิศเออตีตีมาตีกลับไม่โกงตีมาตีกลับไม่โกงยังไงจังหวะนี้เลิศ ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย กูยังไม่ได้คิวเลย กูว่ากูไปเชิดเลนกลางดีไหม คิดเหมือนกันปะไปเชิดเลนกลางกันดีไหม โอ้ โหนไปแล้ว นี่ค่ะกูมาแจก บัตร สร้างโลไปก่อนเออ มีอารยะขัดขืนนะ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนโอเคไปกำลังเติมแป้งอยู่เอาแล้วกู กดทำไม คำถามก็คือกดทำไมอะปาไปเอฟเฟกต์ skin นี้มีนะ ปกติมันไม่ได้เอฟเฟกต์แบบนี้นะปกติมันเอฟเฟกต์ ยังไงอะเหลืองๆอะเออ ตัวมันเหลืองอะนะ
Copy that.
อาจจะไม่ได้พากย์เยอะอะไรขนาดนั้นนะ มาสู้กับอีนี่ก่อนครับ อุ้ยกูจะตุย ออกมาก่อน มันกันไปไม่ได้อย่าเชิดนะ นะอีเลดี้เจินโอ๊ะ ไม่ใช่อีแพนเค้ก โอ๊ะแล้วกูจะตุยอีกแล้วโอเคมาคือเกมนี้กูไม่ได้เฉิดฉายอะไรเลยอะไม่ทำอะไรไม่ให้หมดแล้วเนี่ย 6-5เนี่ยดูสกอร์เอาเนี่ย เนี่ยสกอร์เพื่อนกูกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่ะกูให้ดู อ่ะ เนี่ย บ้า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 เนี่ยกูก็ไม่รู้อะอะไรอะนับเลขยังไงอะ โอ้เล่นกูก็นับเลขเป็นอยู่นะเอออย่ามามั่นอีเหี้ย ตีตีตีกูสู้นะกูมีโล่ด้วยเลิศเลิศ เลิศกูมีโล่กูมีโล่ยังไงล่ะยังไงล่ะเออสูสีคู่ขี้ตัวเนี่ยเลิศ หวังว่ามันจะไม่กลับนะ กูก็ตีไปเดี๋ยวรอ late game เหอะอีอ้อยใน ROV คือเก่งประมาณต้นเกมกลางเกมใช่ไหมแต่อีนี่คือ late game ค่ะ เออ late game เท่านั้นอ่ะอีเนี่ยคือ late game อ่ะ เออ late game แบบ late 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 มากๆอ่ะมึงเข้าใจแบบ late ไหม เออก็คือแบบ15 20 25 20 25 30นาทีอ่ะเออโอ้ยแล้วอีเนี่ยกูมาทำไมกูมาทำไมเลิศ มาแล้วค่ะเลิศ โอเคสร้างโล่สร้างโล่ใหม่ แต่โล่สวยอยู่นะขนมหวานอยู่นะมึง แต่ละอย่างก็ขนมหวานนี่ อ่ะปา skill หนึ่งไป ดูเป็นลูกบอลเหมือนขนมหวานอะถ้าจังหวะนี้กูแล้วกูว่าขอโทษด้วยนะ อ่ะกูไปไปเลิศ พอโลกก็แบบเลิศเลยอะ แบบเลิศจริงๆอะ ได้เวลาโหนแล้วแหละโหนไปหาผัว บินไปหาผัวค่ะจังหวะนี้ ยังไงบินไปหาผัวได้เลยหรือไม่ ยังนะ ยังบินไปหาผัวไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ปา skill หนึ่งเข้าไปเจาะแจะเจาะแจะเอ้ยยังไง ฝั่งนั้นก็มีอารยะกัดขืนนะ เออบินไปหาผัวใหม่เดี๋ยวกูไปแจก ว่าจะ มันเข้าขนาดนั้น กูก็ต้องเข้าไปเข้าไปเลิศ กดตีธรรมดากูไม่ได้เลยอะ กูไม่ได้เลยอะมึง เลิศ เลิศมาก ครั้งนี้กูอาจจะแบบภาคแบบฉ่ำนะว่าแบบเนี่ยมันแบบ คือเอาป๊อปคอร์นมากินเลยอะคือแบบมันเลิศ เนี่ย คือแบบ solo rank EP ที่แบบ EP ที่เท่าไหร่วะ กูก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่รู้คือตีค่ะ ตีป้อม ตี ตี ตีไว้ให้กูได้ฮิวด้วย แล้วก็ตีว่ายกูเห็นอีไมเลดี้ อุ้ยอีสัตว์แม่งมากันเยอะชิบหาย ไปค่ะ หนีสิคะรออะไรกูตาย มาค่ะ ได้เวลาโหนไปหาผัว เอ้า อีไมเลดี้ก็คือมันเนาะ ก็มันดี สะใจไหม มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แล้วมันอยู่ตรงนั้นกัน เอ้า แล้วโอ้โห แล้วกูไม่โดน กูไม่โดนดึง
Your turret has been destroyed.
เลิศ โหนไปหาผัว เอ้า อีสัตว์ มาค่ะ อุ้ย แล้วกูไม่ได้อีกแยะ โอ้ เพื่อนร่วมทีมใครรักกูขอให้เป็นเกย์ อีแก๊กมึงดึงกูมาฆ่าตัวตายดิ มึงดึงกูเลย มึงดึงกู ดึงกูมาฆ่าตัวตายดิ เออ เลิศ เดี๋ยวกูขอไปหาฟาร์มตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ ตีไป เออ อีอ้อยในนี้นะ มันจะตีแบบเร็วกว่าอีอ้อยใน ROV เพราะว่ายังไง เนี่ยมันตีแบบ มันไม่มีพาสซีฟ เข้าใจปะ เดี๋ยวกูได้เวลาโหนไปหาอีไมเลดี้แหละ อีสัตว์แม่งไม่อยู่อีเหี้ย แล้วกูจะโดนปิดไหมเนี่ย โอ้ย อีเหี้ยนี่ก็นัวจัด โหนไปแล้วค่ะ โหนแล้วกูไปทำอะไร โอเคค่ะ เกิดมาแล้ว เลิศ กูอยากให้สกิลนี้มันเป็นสกิลโหนนะ แล้วคือทุกอย่างให้เหมือนอีอ้อยหมดเลยอะ มันเหมือนแค่สกิลอัลติอะ แล้วคืออัลติใช้ไม่ได้ชั่วคราวด้วยไง คือเลิศ ใช่หรือเปล่าวะ เออ ไม่ได้เหมือนมูราดเนาะ ใช้ได้ตลอดแหละ แค่ว่ามันแบบปกติอะ คือแบบอีอ้อยอะ เวลามันโหนใช่ไหม มันโหนได้สองครั้ง แต่อีเนี่ย มันเก็บสเต็กไม่ได้มึง มันเก็บสเต็กไม่ได้ โอ้ ก็คือโหนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอเค แฟนๆ อีอ้อยก็ เออ หลั่งน้ำตากันไป อีสัตว์มึงมานี่ อีเหี้ย ไว้ กูได้แล้วเย้ อู้ กว่ากูจะได้คิวเลิศ กำพร้าน้ำตาเวอร์ เออ เกมนี้กูอาจจะเล่นไม่จบนะ เพราะว่าอัดได้แค่ 15 นาที และตอนนี้คืออัดไป 11 นาทีแล้วไง เออ ก็คือเลิศ กูก็ไม่รู้นะ กูถ่ายไปเล่นไปด้วยไง กูไม่ได้เดาเหตุการณ์เหี้ยอะไรได้ เออ อีสัตว์ แล้วกูไปดักรออีนี่คาบ้านไง อีเหี้ยนี่มาแล้ว เออ เลิศ โอเค แล้วเกมนี้ก็จบไปแบบ เลิศ เออ ยังไม่จบ แต่เพื่อนกูก็จบให้แล้วแหละ เออ แบบเลิศๆ เชิดๆ สวยๆ ปัง เออ ได้อยู่เพื่อนกูได้ไปหนึ่งคิว เออ เลิศ ยังไง เพื่อนกู รวบ รวบ ไม่ได้ ยังไงทีนี้ ฮิว มีการฮิวกันเกิดขึ้นนะ จังหวะนี้ดึงเข้ามา แล้ว ยังไงต่อฮะ <coughs> จังหวะนี้นะ ดึงกัน สวนกันยับยับ ทั้งโจมตีปกติ สกิล 1 สกิล 2 สกิล 3 โอเคครับ ผมเกิดมาแล้ว ผมก็มาดูเหตุการณ์ต่อ โอเค ก็นะ โหนไปหาสาว เออ ปกติจะโหนไปหาผู้ชาย แต่อันนี้โหนไปหาผู้สาว เลิศ อ่ะ แล้วมันมาจริงไง นี่ค่ะ เลิศ เอาหน้าตีๆ เข้าไป เลิศ แล้วกูได้ โอ้ กูได้สองคิว เกมนี้คือเลิศนะ เอาดี อ่ะ แล้วฝั่งนั้นใครอยู่ อีเหี้ยนี่มา กูก็ตีเข้าไป ตี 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 ฟาร์มมาทั้งชาติต้องได้เล่นแล้วไหม โอ้ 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 เลิศ ยังไงต่อตรงนี้ เอาหน้าชนเข้าไปเลยดีไหม อีเหี้ยนี่มา ยังไง บินมาบินกลับกูโล โอเค ตีตีเข้าไปจังหวะนี้ อีเหี้ยนี่ก็จะมา อีนกกระหังเนี่ย ว้าย เดี๋ยวกูตบแม่งให้ตายหมด เอ้า นั่นแหละเลิศ แล้วเกมนี้ก็จบไปแบบ easy เลิศ แต่แบนแตนเวอร์ victory victory แหลก เออ ก่อนจะมีการแหลกเนาะ เลิศ โอเค บ๊ายบาย